เอาดูดูโอ้ ทุกคนดูเอาดูดูดู นี่ไง นี่ไงเวลานอนอะ เวลาแม่จะนอนอะ จะยกหัวขึ้นอะ ยกหัวขึ้นอย่างเงี้ยทุกวัน แม่อุ้มหน่อยอุ้มหนูขึ้นมาหน่อยหนูจะนอนตักแม่ เนี่ย เหมือนเด็กอะ ทำเหมือนเด็กอะ เวลาเด็กติดแม่ให้ยกมือขึ้น หนูจะนอนหนูจะนอนกับแม่จะนอนตักแม่จะนอนตักแม่ประมาณเนี้ยใช่ไหม ใช่ไหม เนี่ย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 เห็นไหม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  เห็นไหมเห็นไหม เนี่ยจะให้แม่อุ้มเห็นไหม ฮะฮะดูดูดูมองมือแม่น่ะ เนี่ยเนี่ย ให้แม่อุ้มอ่ะ โอ้โห รู้มากจริงๆวิเศษหืมหืมหืม เมื่อกี้ถ่ายออกมาอื้อออกมาเต็มเลย เอ้ย ดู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 ถ้าพูดได้ถ้าอ้อนได้นะเขาคงจะว่าแม่อุ้มหนูหน่อยอุ้มหนูหน่อยดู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 ทุกคนดู ดู ดูเห็นแม่ขยับมือไง เห็นแม่ขยับมือจะให้แม่อุ้ม โอ้ยลูกเอ้ยลูกวิเศษลูก รู้มากขนาดนี้เลยเหรอลูกหื ดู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 ทำดูทำ เอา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  เอาเดี๋ยวลุกขึ้นใหญ่เลยเอาเอา เอาดูดูเอา ทุกคนดูเอาดูดูดูเฮ้ยวิเศษ วิเศษ ทุกคนดูเอาดูดูดูเฮ้ยวิเศษ ทุกคนดูเอาดูดูดูเฮ้ยวิเศษ วิเศษ อะไรจะขนาดนั้นสองมือเลยอะทุกคน ทุกคนพิเศษเกิดอะไรขึ้นกับพิเศษ ดู จะลุก ฮะฮะฮะ สองมือ สองมือขยับเลยอะ โอ้ย เอาเอา ฝึกฝึกไปเรื่อยๆอืม อืม ไปอยากลุกใช่ไหม ให้แม่อุ้มจะนอนตักแม่ ตาอย่างเงี้ยไม่หลับไม่นอน แล้วแม่จะได้นอนเหรอนี่กี่โมงแล้วนี่ห้าทุ่มแล้ว ห้าทุ่มกว่าแล้วแม่อยากจะนอน หืมแม่อยากจะนอนไม่ได้เหรอ ฮะ โอ้ยวิเศษเอ้ยลูกเอ้ย โอ้ถ้าทุกคนเห็นคลิปนี้ก็โอ้โอ้โอ้ วิเศษพัฒนาการแบบ สุดยอด ใช่ไหมข้าวสวยใช่ไหมคะข้าวสวย โมโม่ ตกลงจะไม่นอนเลยใช่ไหมเนี่ยฮะ ฮะ พาเดินแล้วก็แล้ว ทำกายภาพบำบัดแล้วก็แล้ว ไม่หลับไม่นอน ฮะ จะลุกขึ้นมาอีกแล้วจะขึ้นมาหาแม่อีกแล้ว หืม มา เอาเร็วเร็วกระโดดโดดมาอ่ะโดดมา โดดมาโดดมาอ่ะโดดยกเตรียมเตรียมยกมือแล้วอ่ะโดดโดด โดดโดดมา โดดเร็วโดด หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม เอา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 มามา มา อ่ะโดดมา โดดมาโดดโดด ขาขาถีบขาถีบ ครั้งนี้หนักกว่าเดิมอีกเอาเอาเอามา มามามา เอามามา นี่เห็นไหมทุกคน ถ่ายคลิปวิเศษเนี่ยก็ได้มีพัฒนาการให้ดูพัฒนาการของเขานะคะนี่เห็นไหม จะได้ดูพัฒนาการเขาเรื่อยๆเนาะให้แม่ถ่ายบ่อยๆนะคะ แม่จะถ่ายให้ดูตลอดเลยนะเออดูดูเอาดูทุกคนดู ทุกคนดูทุกคนดูทุกคนดูดูเอาดูเอา ดูเอา โอ้โห สุดยอดสุดยอดวันนี้เป็นวันที่เขาคึกที่สุด โอ้โห ดูสายตา สายตาไม่ยอมนอน เอาอีกสักทีเอาตัวลอยเลยคราวนี้ มา มา มาให้ตัวลอยเลยเอาให้ตัวลอยเลยเร็วๆ ขึ้นมา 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 มาให้ตัวลอยเลยมามาลอยเข้ามาโดดมาเลย โดดมาโดดมาดูขาดูขา อ่ะโดดมา โดดมา ดูอ่ะโดดโดดมา โดดมาเลย โดดมาให้ได้เอาให้ตัวลอยเลย อ่ะโดดไม่ต้องนอนละคืนนี้อืมอืมอืมแม่ก็ไม่ต้องนอนขอให้ลูกโดดตัวลอยได้แม่ก็ไม่ต้องนอนคืนนี้ เอาเอาขึ้นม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 า อืมเอาให้ตัวลอยเลย โอ้โหปาฏิหาริย์กำลังเกิดขึ้นกับวิเศษแล้วครับ ปาฏิหาริย์กำลังเกิดขึ้นกับวิเศษแล้วครับ รอดูเลยครับ อืม เอา เอาเอาอีกสักทีหนึ่งสองสามโดด หนึ่งสองสามอะโดดโดด โดด โดดเร็ว เอา เดี๋ยวตามมือแม่ เอาเอามาเอามาเอามาหนูก็จะโดดตามมือแม่ แม่โอ้ย โอ้ย ข้าวสวยก็ลุ้น มีแต่คนลุ้นลุ้น ไง อ่ะเอาขึ้นมาแล้วนะคะทุกคน เอาขึ้นมาแล้ว ขึ้นมาแล้ว อ่ะ ไม่ยอมหลับยอมนอน จะเอายังไง ฮะ จะหอม จะหอมเหรอ จะหอมแม่ โอ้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 อย่างงำนะอย่างงำนะเสียวกลัวเขางำเขาจะหอมแม่โอ้ย รู้มาก รู้มากจริงๆ ใครจะรู้มากเท่าวิเศษนี่ลูกเอาหอมอีก หอมอีกอ่ะ หอม หอมแม่ หอมโอ้ยกลัวกลัวโดนงำหน้าโอ้ยโอ้ย แม่กลัว ดูหน้าดูหน้านะทุกคนดูหน้าดูหน้า ดูหน้าวิเศษ แม่กลัว กลัววิเศษงำ โอ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ย งำ ลิ้นออกเลยนะคะทุกคน ลิ้นออกเลยนะ โอ้ยรู้มากจริงๆรู้มาก เกินเกินแมวแล้ว รู้เกินแมวแล้ว ดูดูตาดูตาไม่มีคำว่าหลับหรอตาเนี่ย เนี่ยดูเอาดูเอา เนี่ย จะหลับเมื่อไหร่เนี่ยฮะ เมื่อไหร่จะหลับ มันจะหอมแม่ มันจะหอมแม่หอมเก่งจังเลยเก่งจังเลยหอมหอมห้ามงำนะห้ามงำนะห้ามงำนะ อยากหอมแม่ อยากหอมแม่แต่ห้ามงำนะลูก ห้ามงำงำงำหน้าแม่นะ หอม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  โอ้ยโอ้ยนั่นนั่นนั่น ทันหอมเกือบได้หลบทันเกือบหลบไม่ทัน โอ้ยเกือบหลบไม่ทัน อ้าปากอยากจะหอมอ่ะแต่พอเอาแค่แค่งำปั๊บเลยอ่ะ ใช่ไหม มองหน้าแม่อีก มองหน้าแม่อีกแม่พูดอ่ะ ฮะ เอ้ย เกเรหรือเปล่าเราอ่ะจะงำหน้าแม่เนี่ยฮะงำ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 อย่างฮะเอาไปเดินเดินเดินอืมอ่ะเดินเลย เดินไปเออเดินเก่งมากเก่งมากอ่ะเดินไป ร้ายจริงๆดูหน้าเนี่ยดูหน้าเนี่ยทุกคน ทุกคนดูดูหน้า ดูหน้าร้ายมากเห็นไหมน่ะดูสายตาสิ ดูสายตาสิร้ายจริงๆ เนี่ยเห็นไหมจะยืนสี่ขาแล้วเนี่ย จะยืนสี่ขาโชว์แล้วครับ โมโม่มาโมโม่มางำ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 โมโม่ระวังโมโม่ระวัง <laughs> จะงำแล้วเก่งมาก